ถ้าใช้ขนาดนี้ก็พังแล้วครับพี่น้องเอ้ย ดูสภาพ น้ำมันเครื่องในเครื่องยนต์ มีแต่คราบ เออ เออ แล้วยามาดู ถ้าเป็นคนบอกผมหายใจไม่ออกแล้วนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะฮะ แล้วก็ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ มีอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะไปดูกันนะครับคันนี้ Isuzu D-Max ซี เจ เค หนึ่ง นะครับ โอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์นะคันนี้ เอฟ ซี นี่ใช้รถแบบว่า พูดหยาบๆนะไม่ดูแลบำรุงรักษาอะไรเลยนะครับใช้อย่างเดียวอ่ะ ผมให้ดูก่อน เห็นค่าน้ำมันเครื่องไหม เครื่องยนต์แกเนี่ยไม่ต้องดูเลยนะเยิ้มเละเทะไปหมดนะดู ข้างใน ให้ดูเลย ไง พูดแบบไม่ถนอมน้ำใจเลยนะ แล้วรถก็พังนะครับ นู่น ให้ดูชัด อ่ะ เครื่องยนต์เลือกมา เละมากนะแต่ว่าเราล้างทำความสะอาดก่อนนะครับไม่งั้นเปื้อนสกปรกทำงานลำบากนะครับนี่ขนาดล้างภายนอกนะล้างแบบน้ำยาฉีดหมดไปสองสองแกลลอนนะ แค่ค่าล้างก็โดนไปพันกว่าบาทแล้ว ดูข้างในแกผมว่าเติมอย่างเดียว มา น้ำมันเครื่องเนี่ยไม่มีการถ่ายคันนี้นะ คราบ ติด โอ้โหดูชุด โซ่รางโซ่ นี่หัวปั๊ม จริงๆเครื่องยนต์มันต้องสะอาดกว่านี้ <laughs> โอ้เอานี่นี่รอดูข้างในเปิด อืม สภาพ โอ้เละ เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่ดีกว่าไหม ไม่ต้องฮอนแล้ว <laughs> มาเจ้า ใช้แบบนี้
ถุงมี คืออะไรมีครับพี่วุฒิ
ที่ขัน โอ้โห ฮะ เค
ครับครับ
มาแงะเอาดิ ไอ้เครื่องเบนมาแงะดูให้หน่อย จะขันออกไหมเนี่ยแล้วหัวฉีดจะออกไหม โอ้โห สุดๆคันนี้ หัวน็อตเบอร์สองหาไม่เจอ <laughs> เออ
อี วี อาร์
อืมดู อี จี อาร์ นะ แม่เจ้า ขนาดล้างภายนอกนะล้างแบบน้ำยาฉีดหมดไปสองสองแกลลอนนะ แค่ค่าล้างก็โดนไปพันกว่าบาทแล้ว ดูข้างในแก ผมว่าเติมอย่างเดียว นะ น้ำมันเครื่องเนี่ยไม่มีการถ่ายคันนี้นะ คราบ ติด โอ้โหดูชุด โซ่รางโซ่ นะดีแม็ก คันนี้ ซี เจ เจ คันนี้ ข้อเวียง อ้าว เริ่มเป็นรอย นี่นะ ตรงนี้เดี๋ยวเรา นำข้อเหวี่ยงนะไปปัดเงาให้ใหม่นะครับ ยังไม่ถึงละลายนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายปากแหวนให้ดูเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายปากแหวนให้ดู ทดสอบ โอ้ย ห่างชิบหาย <laughs> ห่างมาก เห็นไหม โอ้โห คันนี้หลวมสุดๆนะครับ แหวนคมยังกับใบมีดโกน เดี๋ยวผมจับดูดิเป็นคลื่นไหม ไม่เหลือ นี่เอามือลูบไปแล้วเป็นคลื่น เนี่ย
จัดดู
โอ้แหวนนี่ก็ไม่คมคมยังกับมีดโกนเลย ดูดิ ขึ้นลึกลงไปเลยมองเห็นไหมครับท่านผู้ชม บาดมือได้เลยนะเนี่ย <laughs> คมมาก อ่ะให้ดูปากแหวนไว้นะหลังจากที่เราไปตีปอกนะครับและนำแหวนใหม่มาใส่นะครับ จะให้ดูความห่างของแหวนอีกทีนึง เดี๋ยวลูกสูบ เดี๋ยวเราจะเช็คอีกทีนึงนะสำหรับลูกสูบนะ ว่าใช้ได้ไหมนะถ้าไม่ได้ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ อ่ะ ฝาสูบ จัดใหม่ ใหม่นะ นี่ตาน้ำตาน้ำนะ ตีให้ใหม่นะครับ วาล์วเวอร์จัดให้ใหม่นะครับ ลูกสูบนะครับ เบิกใหม่นะ เป็นไง standard นะครับ แท้นะครับ ไม่พูดเยอะ เดี๋ยวเรากำลังจะยกข้อเหวี่ยงลงนะแต่ว่าจะให้ดูปากแหวนก่อนนะครับ ปากแหวนตรงไหนเนี่ย อุ้ยทีละเกตมาวัดดูนี่เป็นไง ชิดมากไปเปล่า ของเดิม ปากแหวนห่างโคตรๆนะจากภาพก่อนที่ถ่ายให้ดูก่อนทำนะครับ อ่ะทีละเกต ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เอาขยับให้ดูหน่อย นะหลวมมือนะ ตึงๆมือ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ พอดีพอดีนะครับ ชิดมากไปก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดอีกนะครับ ห่างเกินก็ไอระบายออกนะครับ ชัดเจนนะครับ ปอกสูบตีใหม่นะ ภาพไม่ค่อยชัดเลยอ่ะมัน ยังไงก็ไม่รู้ โอเค ปืนยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ปั๊มปั่นน้ำมันเครื่องนะ สภาพสวย ไหนมาดูตัวที่เสียดิ เอามาเปรียบเทียบให้ดู นี่ นี่มันเป็นรอยเห็นไหมตัวที่เสียนะ ใหม่ก็จริงนะ แต่มันเป็นรอยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ อืม ตัวนี้ยังกิ๊บอยู่เลยนะ เนาะ แจ๋ว โชคดีที่ยังใช้ได้ แล้วเสื้อมันล่ะ เราล้างให้ขาวจั๊วได้แค่นี้แหละครับผม ก็ <coughs> ตัวนี้สำคัญนะ ปั๊มปั่นน้ำมันเครื่องถ้ามันเป็นรอยลึกๆเนี่ยไม่ควรใส่เข้าไปนะครับ ปัญหาเดี๋ยวจะมาเรื่องของน้ำมันเครื่องอีกนะครับ ได้อยู่นะครับ ผ่าน อ่ะ เก็บ อ่ะ ทีมงานนะครับ ใส่ลูกสูบเสร็จแล้ว มา สูบใหม่นะครับ ตำแหน่งตรงนี้หันออกด้านหน้านะครับ อ่า เพื่อนช่างก็รู้ดีอยู่แล้วนะ ลูกสูบใหม่นะครับ ผมเน้น standard ครับ เน้น standard ชัดเจนนะครับ ดูนะ มาอย่างเคอะ ประกอบขึ้นไปอย่างเอี่ยม คันนี้ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะ ให้ดูภาพนะ กับภาพเดิมเขานะ ต่างกันไหม ฝาสูบนี่อย่างกริบนะ เขาร่วมไอดี ขาวจั๊วะ ขาวโบ๊ะ ขาวโอโม่อะ เออ อีซูซูนะฮะ คันที่ว่าควันเครื่องยนต์นะครับ ก่อนจะใส่หัวฉีดเข้าไปนะครับ มาดูนะฮะ หัวฉีด บิดนะครับ เบี้ยว ผิดรูป ทุกหัวเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ยังไงก็ฟิตเครื่องใหม่แล้วนะ จัดหัวฉีดอีกหนึ่งชุดนะครับ จัดหัวฉีดอีกหนึ่งชุดนะ คันนี้ไม่ overrun ก็บุญแล้วนะครับ ปลายหัวฉีดบวมนะครับ ก็เกิดจาก ความร้อนนะครับ ในห้องเผาไหม้เยอะนะฮะ แล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือเครื่องมันหลวมนะครับ น้ำมันมันก็ ทำให้ปลายหัวฉีด นะ มันบวมได้นะ ถ้าแจ็คพอตนะ overrun นะ เครื่องก็จะไม่ได้เครื่องนี้หรอก ไม่ได้กิฟอย่างนี้เลย <laughs> อันนี้แบบ กิบกิบให้แล้วนะ เทสตวงน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับระยะยกนะ เสียงเพราะแน่นอนคันนี้เปลี่ยนไปหัวฉีดใหม่ด้วยนะครับ ไปต่อนะคันนี้เมื่อวานทีมงานยกเครื่องยนต์ลงไปนะครับ วันนี้ก็พร้อมสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ เอ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้ว อี ชิ่งเลยโอ้เครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นมานิ่งกริบเลยนะครับ คันนี้ยกสไลด์มานะครับไม่ได้ขับมานะครับ โอ้เสียงเครื่องยนต์เพราะเลยนะครับ มี เอฟ ซี บางท่านนะครับโทรมาสอบถาม โอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ใหม่นะครับ กับการเปลี่ยนเครื่องยนต์ อันไหนดีกว่ากันนะครับ ฟังให้เข้าใจตรงนี้นะครับว่าการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะฮะถ้าเป็นเครื่องยนต์ใหม่ แกะกล่องเบิกห้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วน การที่ไปซื้อเครื่องยนต์มือสองนะครับหรือว่าเครื่องยนต์เชียงกงนะครับมา มันก็สู้การโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ใหม่ไม่ได้นะครับเพราะว่า ชิ้นส่วนอะไรข้างในอย่างที่เห็นในภาพนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ แหวนลูกสูบนะครับชุดท่อน้ำทางเดินน้ำนะเปลี่ยนใหม่หมดฉะนั้น การโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ใหม่ จึงดีกว่าเครื่องยนต์เก่าที่ซื้อจากเชียงกงนะครับผมอ่าชัดเจนนะ ก็คันนี้เสียงเพราะเลยนะครับเสียงเพราะพริ้งเลยฮะ เงียบกริบ นี่ ทีนี้นะคันนี้เราก็จะ run ทิ้งไว้นะครับ หนึ่งวันถึงสองวันนะฮะก่อนออกจะไปวิ่งทดสอบที่ว่า กลัวเรื่องนะการ ที่เครื่องยนต์ โอเวอร์ฮอลใหม่นั้นจะเกิดปัญหานะคือต้องการทำการ run นิ่งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็การ run-in นะของรถนะครับก็คือ เช็คระบบน้ำนะฮะ ดูการรั่วซึมนะของ น้ำมันเครื่องนะครับ คันนี้ก็โชคดีนะที่เทอร์โบไม่พังนะครับแล้วก็ปลายหัวฉีดนะฮะ จัดใหม่เนียนกริบเลยนะ เพาะทิ้งเลยนะ คันนี้จบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะหัวฉีดด้วยนะครับโอ้โห ใช้อีกยาว แต่ถ้าใช้แบบ เดิมคงไม่ยาวนะฮะ ใช้แบบเดิมคงไม่ยาวนี่คือหนึ่ง เอฟ ซี ไม่ยอมซ่อมบำรุงเลยนะสภาพเครื่องยนต์มานี่แบบตกใจนะ มี เอฟ ซี บางท่านนะเราลงเราลงคลิปสั้นไป โอ้โห น้ำมันล้างของไม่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 ถึงสองร้อยลิตรเลยเหรอ <laughs> มีเซลมานะครับ อ่า คุยกันตรงนี้นะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเรานะครับ ขอบคุณนะจากใจนะครับ ถ้าไม่มีท่านผมก็ไม่มี ตัวผมในวันนี้นะฮะ ขอบคุณที่ ดูแลกันมานะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมานะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะ ขอบคุณทุกคำถามนะครับ ตอบช้าก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าบางครั้ง งานมันเยอะนะ ถ้าเราตอบไปมั่วๆซั่วๆนะครับ ก็ไม่เกิดประโยชน์กับเราทั้งสองฝ่ายนะครับผม อ่ะคันนี้จะรันไว้ก่อนนะสองวันแล้วออกไปวิ่งทดสอบนะ ถ้าไม่เกิดปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะแจ้ง เอฟ ซี มารับรถได้นะครับผม เอา คันนี้นะครับ รันไว้หนึ่งวันเต็มๆนะครับ แล้วก็ จะออกไปวิ่งทดสอบนะครับ โอ้โห ดู กระจกกระจกมองไม่เห็นแล้ว <laughs> น้ำมัน หมดนะ ต้องเติมนะครับ ต้องเติม เสียงเครื่องเพาะ คันนี้ท่อไอเสียนี่เยิ้มไปด้วยน้ำมันเครื่องนะครับ ขับออกมาเบื้องต้นมีควันขาวนะครับ ไหลออกท่อไอเสียเลยนะฮะแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นค้างเดิมค้างเก่าเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันคือเอ่อน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ ออกไปวิ่งยาวๆดูนะ มันจะมีอะไรที่เป็นปัญหาไหมนะครับ โอ้ วิ่งฉิวเลยคันนี้ วิ่งดีมาก เสียงเครื่องยนต์ก็เงียบนะครับ โอ้โห น้ำมันเครื่องที่ใช้เวลาทำการน้ำมันเครื่องยนต์นะครับ แนะนำเป็นสังเคราะห์แท้นะครับ ใส่ไปเลยนะ คันนี้ก็อยู่ประมาณแปดลิตรนะ ประมาณแปดลิตรเลยนะ เพราะว่าปกติเราจะเติมประมาณเจ็ดลิตรนะครับ แต่การน้ำมันเครื่องยนต์นั้นมันล้างทุกชิ้นส่วนทุกไหลนะ มันเลยต้องเกินหน่อย บางคันก็เก้าลิตร บางคันก็แปดลิตรนะครับ เอาผมจะขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นะ ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายคนเดียวนะครับ มือหนึ่งจับ <laughs> โทรศัพท์ ตามองรถ ถนนนะฮะ <laughs> ว้าคันนี้ จบงามๆนะครับ รถมาอย่างช้ำเลย คือ ท่านพี่เขาน่าจะ เติมอย่างเดียวแล้วมั้งน้ำมันเครื่อง <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายนะหรือ หรือว่าเติมอย่างเดียวนะ อันนี้ไม่ได้สอบถามแล้ว แต่ผมดูมองมองก็น่าจะน่าจะเติมมันเครื่องอย่างเดียวนะครับ คือใช้แบบว่ามันมันช้ำเกินไปอ่ะนะ พอทำเสร็จแล้วผมอยากให้ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ ถ้าดูอยู่นะฮะ ก็อยากให้เปลี่ยนถ่ายตามระยะนะฮะ แล้วทำไปก็ไม่ใช่ หลักหมื่นนะหลักหลายหมื่นนะการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ใหม่นะ คันนี้ใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับ ชุดโซ่รางโซ่ใหม่หมดนะครับ ลูกสูบแฝนลูกสูบโอ้ ใหม่กริบกริบนะคือรถคันนี้คือโชคดีที่ว่าหนึ่งเลยเครื่องยนต์มันไม่ได้ overrun นะฮะ หรือว่าพังนะครับอันเนี้ย พอซ่อมขึ้นมาแล้วมันจะ เอ่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ชัดเจนมากนะแต่ถ้ารถที่มัน เกิดการน็อกนะการเบียดเสียดสีนะของชาร์ปอะไรพวกนี้นะมันก็ต้อง ซ่อมออกมาก็ไม่ได้ดีเหมือนเหมือนรถเดิมๆนะครับ อ่าประมาณนั้นนะฮะอาจจะพอเข้าใจอยู่นะฮะ อย่าพยายามให้มันช้ำมากรถนะครับ อืม ก็การดูแลบำรุงรักษาอย่างที่พูดนะครับขอเลยนะกับเครื่องยนต์นะหนึ่งหมื่นกิโล นะครับ หรือว่าไม่เกินหกเดือนนะครับเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องนะครับ อย่าเกินหกเดือนถ้าลากไปหนึ่งปีไม่ดีนะฮะเพราะน้ำมันจะหมดคุณภาพนะครับ ก็คันนี้ ปั๊มน้ำมันเครื่อง ถือว่าโชคดีนะไม่พังอีก <laughs> บางคัน บางคัน พังนะเป็นรอยนะ แต่คันนี้ ปั๊มน้ำมันเครื่องไม่เป็นรอยนะใช้ปั๊มน้ำมันเครื่องเดิมได้เลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะฮะแล้วก็ฝาสูบนะครับโคตรโชคดี <laughs> ไม่แตกนะฮะบางคันแตกนะครับ <laughs> เอามาอัดเช็ครั่วฝาสูบแตกเพิ่มค่าใช้จ่ายอีกนะ ประมาณนั้นเลยนะฮะ นะ คลิปนี้นะฮะ ฟิตเครื่องยนต์โอฮอนเครื่องยนต์นะครับ จบเรียบร้อยนะครับออกมาวิ่งทดสอบทดลองแล้วรถวิ่งดีนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีมากนะ ปลายหัวฉีดนะที่เปลี่ยนไปให้นะ เราก็จัดการนะครับปรับระยะนะฮะ การยกของหัวฉีดนะครับ ให้ใหม่ตวงน้ำมันใหม่นะฮะแต่ว่าหลักๆเลยจริงๆแล้วถ้าหัวฉีดมันไม่เป็นไรผมก็ตวงให้อยู่แล้วนะครับ เทส หัวฉีดให้อยู่แล้วนะครับ คือโชคดี ที่ผม เป็นทั้งช่างเครื่องเป็นทั้งช่างไฟนะ เป็นทั้ง ซ่อมหัวฉีดนะฮะ เป็นทั้งการซ่อมเกียร์นะฮะก็เลย คือจริงๆเขาเรียกอะไรมันเหมือนมันมันการการลดลดภาระอ่าของของลูกค้าหรือว่าของ เอฟ ซี เราได้ลงไปบางส่วนนะครับผมบอกตรงๆนะฮะอย่างหัวฉีด นะถ้าบางอู่นะครับ อาจารย์ช่างบางท่านไม่มีนะมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตรงนั้นนะฮะหนึ่งเอาหัวฉีดไปเทสเนี่ยเขาคิดอยู่แล้ว นะ สองพันสี่พันต้องมีนะครับ อ่าเอาไปเช็คแค่ว่าเสียไม่เสียนะฮะถ้าปรับตวงน้ำมงน้ำมันอีกมีค่าฝีมือค่าวิชาชีพอีกนะฮะ เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทั้งนั้นนะครับ แต่โชคดีว่าเรามีตรงนี้นะฮะก็ ลดต้นทุนตรงนี้ไป เอฟ ซี ก็ไม่ได้ต้อง เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ผมปรับตวงให้อยู่แล้วนะสำหรับหัวฉีดนะถ้ามันไม่หนักหนามากนะครับ ปรับให้นิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ